คุณจะได้รับความรักความเมตตาจากผู้ใหญ่นะครับ หรือได้ย้อนวันวานกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ว่าเรื่องที่ค้างคาใจอะไรต่างๆนานา เมื่อกลับสู่สภาวะที่เป็นดั้งเดิม ความเป็นเด็กความ อบอุ่นจากผู้ใหญ่ที่คุณห่างไกลมานั้น คุณจะได้รับและเติมเต็มสิ่งที่คุณรู้สึกขาดหายไป The Lover เป็นไปได้ครับว่าช่วงนี้คุณมีคนที่รักและเป็นห่วงคุณนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นดูด้วยนะครับ เจตนาที่เขาเข้ามาในตอนนี้เป็นอย่างไร ถึงแม้เราจะต้องการใครสักคนจริงๆ แต่ก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าจุดประสงค์ที่เขาเข้ามาในตอนนี้มีอะไรจริงๆที่แอบแฝงอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ระวังกันนิดนึง Queen of Pentacles ช่วงนี้พลังงานของคุณจะเสถียรและรู้สึกเป็นสุข และก็สงบนิ่งมากขึ้นนะครับ ความกังวลต่างๆนานานั้น คุณได้พบทางออกและรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องที่ฮีลใจของคุณ รู้สึกถึงความเป็นไปได้ ความจริงที่จะเกิดขึ้นในชีวิต เพราะตอนนี้คุณไม่กังวลอะไรแล้ว คุณรู้แล้วว่าจะต้องจัดการกับตัวเองอย่างไร และอนาคตของคุณจะไปในทิศทางไหน ครบถ้วนแล้วครับสำหรับสารจาก พี่ทาโร่นะครับ ยังไงก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ และอย่าประมาทนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ